อ่านพระวินัยปิฎกคัมภีร์ที่สามมหาวรรคเล่มสอง ว่าด้วยกฐินขันธกะตอนกลาง กัณฑ์ที่หกสิบสี่คัมภีร์มหาวรรคว่าด้วยกฐินขันธกะตอนกลาง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภิกขุ อัฏฐ ตกะทิโน จีวรังอาทายะปะกัมมะติ ตัสสะพหิสีมาคตัสสะเอวังโหติ อิเทวิมังจีวรังกเรสัง จีวรังกาเรสัง นะปัจเจตสันติโสตังจีวรัง กาเรติติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระวินัยปิฎกเทศนามหาวิถารนัยไตรภาค กัณฑ์ที่หกสิบสี่ว่าด้วยกฐินขันธกะตอนกลาง ในคัมภีร์มหาวรรคตามพระบาลีอรรถกถาฎีกาสืบต่อไป เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ตอนบาลี ดำเนินความตามวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรไปพอไปนอกสีมาแล้วคิดว่าเราจะทำจีวรนี้ในที่นี้ ทั้งเราจะไม่กลับด้วยแล้วก็ให้คนทำจีวรนั้น การเดาะกฐินของภิกษุนั้น ชื่อว่ามีการสำเร็จเป็นที่สุด ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรไปพอถึงนอกสีมาแล้วคิดว่า เราจะไม่ทำจีวรนี้ทั้งเราจะไม่กลับด้วยการเดาะกฐินของภิกษุนั้น ชื่อว่ามีการสำเร็จเป็นที่สุด ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรไปพอไปถึงนอกสีมาแล้วคิดว่าเราจะไม่ทำจีวรนี้ ทั้งเราจะไม่กลับด้วย การเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีการตกลงเป็นที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรไป พอไปถึงนอกสีมาก็คิดว่าเราจะให้ทำจีวรนี้ในที่นี้ทั้งเราก็จะไม่ไม่ไป แล้วก็ให้คนทำจีวรนั้นเมื่อทำจีวรนั้นอยู่จีวรของภิกษุนั้นก็ได้หายไป การเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีความหายมีความเสียไปเป็นที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรไปด้วยคิดว่าเราจะไม่กลับ พอไปถึงนอกสีมาแล้วก็คิดว่าเราจะให้ทำจีวรนี้ในที่นี้ แล้วก็ให้ทำจีวรนั้นการเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีความสำเร็จเป็นที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรไปด้วยคิดว่าเราจะไม่กลับ พอไปถึงนอกสีมาแล้วก็คิดว่าเราจะไม่ให้ ไม่ให้ทำจีวรนี้ การเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีความตกลงเป็นที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรไปด้วยคิดว่าเราจะไม่กลับ พอไปถึงนอกสีมาแล้วก็คิดว่าเราจะให้ทำจีวรนี้ในที่นี้ แล้วก็ให้ทำจีวรนั้นเมื่อทำจีวรนั้นอยู่จีวรนั้นได้หายไป การเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีความหายไปเป็นที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรไปไม่ได้คิดว่าเราจะกลับ ไม่ได้คิดไว้ว่าเราจะไม่กลับ พอไปถึงนอกสีมาแล้วจึงคิดว่าเราจะให้ทำจีวรในที่นี้แล้วจะไม่กลับ ภิกษุนั้นก็ให้ทำจีวรนั้นการเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีความสำเร็จเป็นที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรไปไม่ได้กำหนดไว้ว่าเราจะกลับ ไม่ได้กำหนดไว้ว่าจะไม่กลับ พอไปถึงนอกสีมาแล้วก็คิดว่าเราจะไม่ให้ทำจีวรนี้ ทั้งเราก็จะไม่กลับ การเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีการตกลงไปที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรไปไม่ได้กำหนดไว้ว่าเราจะกลับ ไม่ได้กำหนดไว้ว่าเราจะไม่กลับ พอไปถึงนอกสีมาแล้วจึงคิดว่าเราจะให้ทำจีวรนี้ในที่นี้ <coughs> แล้วเราจะไม่กลับ ภิกษุนั้นก็ให้ทำจีวรนั้นเมื่อทำจีวรนั้นอยู่จีวรนั้นได้หายไป การเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีการหายไปเป็นที่สุด ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรไปด้วยคิดว่าเราจะกลับพอไปถึงนอกสีมาแล้วก็คิดว่าเราจะให้ทำจีวรนี้ในที่นี้ แล้วเราจะไม่กลับ ภิกษุนั้นก็ให้ทำจีวรนั้นการเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีความสำเร็จเป็นที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรไปด้วยคิดว่าเราจะกลับ พอไปถึงนอกสีมาแล้วจึงคิดว่าเราจะให้ทำจีวรในที่นี้เราจะไม่กลับ การเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีความสำเร็จเป็นที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรไปด้วยคิดว่าเราจะกลับพอไปถึงนอกสีมาแล้วจึงคิดว่าเราจะให้ทำจีวรนี้ในที่นี้เราจะไม่กลับไป แล้วภิกษุนั้นก็ให้ทำจีวรนั้นจีวรนั้นได้หายไปในเวลา ในขณะที่ยังทำอยู่การเดาะกฐินของภิกษุนั้นซึ่งเราชื่อว่ามีความหายไปเป็นที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรไปด้วยคิดว่าเราจะกลับ พอไปถึงนอกสีมาแล้วทำจีวรแล้วได้ยินว่าที่อาวาสนั้นสงฆ์ได้เดาะกฐินแล้วการเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีการได้ยินเป็นที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรไปด้วยคิดว่าเราจะกลับพอไปถึงนอกสีมาแล้วก็ให้ทำจีวรนั้น ครั้นทำจีวรนั้นแล้วก็ให้เวลาการเดาะกฐิน ภายนอกสีมา ด้วยคิดว่าเราจะกลับการเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีการร่วงสีมาเป็นที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรไปถวายไปด้วยคิดว่าเราจะกลับ พอไปถึงนอกสีมาแล้วก็ได้ทำจีวรนั้นทำจีวรนั้นเสร็จแล้วก็เดาะกฐินพร้อมกับภิกษุทั้งหลายด้วยคิดว่าเราจะกลับ การเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่าเดาะพร้อมกับภิกษุทั้งหลายหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรไปกับข้อว่าภิกษุผู้กรานกฐินแล้ว ถือเอาจีวรที่ยังค้างอยู่ไป ซึ่งจะกล่าวตามในนี้ย่อมเหมือนกับที่กล่าวมาแล้วข้างต้น ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรที่ยังค้างอยู่ไป พอไปถึงนอกสีมาแล้วคิดว่าเราจะให้ทำจีวรนี้ในที่นี้เราจะไม่กลับไป แล้วก็ให้คนนำจีวรไป การดอกกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีการสำเร็จเป็นที่สุดเลย ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรที่ยังค้างอยู่พอไปถึงนอกสีมาแล้วคิดว่า เราจะไม่ให้ทำจีวรนี้ ทั้งเราก็จะไม่กลับไปการดอกกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีการตกลงเป็นที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรที่ยังค้างอยู่ไปพอไปถึงสีมาแล้วก็คิดว่าเราจะให้ทำจีวรนี้ในที่นี้ เราจะไม่กลับแล้วก็ให้ทำจีวรนั้นเวลาทำจีวรนั้นอยู่ จีวรนั้นได้หายไปการดอกกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีการหายไปเป็นที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรที่ยังค้างอยู่ไปด้วยคิดว่าเราจะไม่กลับพอไปถึงนอกสีมาแล้วคิดว่าเราจะให้ทำจีวรนี้ในที่นี้แล้วก็ให้ทำจีวรนั้นการดอกกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีความสำเร็จเป็นที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรที่ยังค้างอยู่ไปโดยคิดว่าเราจะไม่กลับ พอไปถึงนอกสีมาแล้วคิดว่าเราจะไม่ให้ทำจีวรนี้การดอกกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นการตกลงเป็นที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรที่ยังค้างอยู่ไป โดยคิดว่าเราจะกลับพอไปถึงนอกสีมาแล้วก็คิดว่าเราจะทำจีวรนั้นในที่นี้แล้วก็ให้ทำจีวรนั้น เมื่อให้ทำจีวรนั้นอยู่จีวรนั้นได้หายไปการเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีการหายไปเป็นที่สุด ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรที่ยังค้างอยู่แต่ไม่ได้คิดกำหนดไว้ว่าเราจะกลับหรือจะไม่กลับ พอไปถึงนอกสีมาแล้วจึงคิดว่าเราจะให้ทำจีวรนี้ในที่นี้เราจะไม่กลับไปแล้วก็ให้ทำจีวรนั้น การเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่า มีการสำเร็จเป็นที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรที่ยังค้างอยู่ไปไม่ได้คิดกำหนดไว้ว่าเราจะกลับหรือเราจะไม่กลับพอไปถึงนอกสีมาแล้วจึงคิดว่า เราจะ จึงคิดว่าเราจะไม่ให้ทำจีวรนี้ทั้งเราก็จะไม่กลับไป การเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีการตกลงเป็นที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรที่ยังค้างอยู่ไปแต่ไม่ได้คิดกำหนดไว้ว่าจะกลับ หรือจะไม่กลับพอไปถึงนอกสีมาแล้วจึงบอกว่าเราจะไม่ทำจีวรนี้ในที่นี้ทั้งเราก็จะไม่กลับไป แล้วก็ให้ทำจีวรนั้นเมื่อให้ทำจีวรนั้นนั้นอยู่ จีวรนั้นได้หายไปการเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีการหายไปเป็นที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรที่ยังค้างอยู่ไปด้วยคิดว่าเราจะกลับพอไปถึงนอกสีมาแล้วคิดว่าเราจะให้ทำจีวรนี้ในที่นี้ทั้งเราก็จะไม่กลับไป แล้วก็ให้ทำจีวรนั้นการเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีการสำเร็จเป็นที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรที่ยังค้างอยู่ไปด้วยคิดว่าเราจะกลับพอไปถึงนอกสีมาแล้วคิดว่าเราจะไม่ให้ทำจีวรนี้ทั้งเราก็จะไม่กลับไปการเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีการตกลงเป็นที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวร ที่ยังค้างอยู่ต่อไป ที่ยังค้างอยู่ไปคงไม่มีต่อนะครับก็พิมพ์ใส่เฉยๆด้วยคิดว่าเราจะกลับ พอไปถึงนอกสีมาแล้วคิดว่าเราจะให้ทำจีวรนี้ในที่นี้ ทั้งเราก็จะไม่กลับไปแล้วก็ให้ทำจีวรนั้นเมื่อให้ทำจีวรนั้นอยู่จีวรนั้นได้หายไปการเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีการหายไปเป็นที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรที่ยังค้างอยู่ไปด้วยคิดว่าเราจะกลับ พอไปถึงนอกสีมาแล้วก็ให้ทำจีวรนั้น ทำจีวรนั้นแล้วได้ยินว่า ในอาวาสนั้นสงฆ์ได้ถอนกฐินแล้ว การเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีการได้ยินเป็นที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือจีวรที่ยังค้างอยู่ไปด้วยคิดว่าเราจะกลับพอไปถึงนอกสีมาแล้วก็ให้ทำจีวรนั้นทำจีวรนั้นแล้วก็ให้ล่วงเลยเวลาการเดาะกฐินในภายนอกสีมา โดยคิดว่าเราจะกลับการเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีการล่วงเลยไปที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วถือเอาจีวรที่ยังค้างอยู่ไป ครั้นทำจีวรนั้น ก็พร้อมกับภิกษุทั้งหลายเดาะกฐิน โดยคิดว่าเราจะกลับการเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่าเดาะพร้อมกับภิกษุทั้งหลายหนึ่ง อาทายภานวานิติตังจบอาทายภานวานเพียงเท่านี้ ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วออกไปจากอาวาสด้วยหวังจีวร พอไปถึงนอกสีมาแล้วก็เข้าไปใกล้ซึ่งความหวังจีวรนั้นได้ ไม่ถูกความหวังคือไม่ได้ตามความหวังแล้วคิดว่าเราจะให้ทำจีวรในที่นี้ เราจะไม่กลับไปแล้วก็ให้ทำจีวรนั้นการเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีการสำเร็จไปที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วหลีกไปด้วยหวังจีวร พอไปถึงนอกสีมาแล้วก็เข้าใกล้ความหวังจีวรนั้น ได้จีวรนั้นไม่ถูกตามความหวังคือไม่ได้ตามความหวัง และคิดว่าเราจะไม่ให้ทำจีวรนั้นทั้งเราก็จะไม่กลับไป การเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีการตกลงไปที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วหลีกไปด้วยความหวังจีวร พอไปถึงนอกสีมาแล้วก็เข้าใกล้ความหวังจีวรนั้น แต่ได้ไม่ถูกตามหวัง แต่ได้ไม่ถูกตามหวังคือไม่ได้ตามความหวัง แล้วก็คิดว่าเราจะให้ทำจีวรในที่นี้ทั้งเราจะไม่กลับ อาจจะไม่ให้นะ มีคำว่าทั้งแล้วก็ให้ทำจีวรนั้นให้ทำเนาะ เมื่อทำจีวรนั้นอยู่จีวรนั้นก็หายไปการเดาะกฐินของภิกษุนั้น ชื่อว่าการหายไปเป็นที่สุดหนึ่ง ภิกษุกรานกฐินแล้วหลีกไปด้วยการหวังจีวร พอไปถึงนอกสีมาแล้วคิดว่าเราจะเข้าไปใกล้ซึ่งความหวังจีวรนั้นในที่นี้ แต่เราจะไม่กลับไปแล้วก็ให้เข้าใกล้ความ หวังจีวรนั้น แต่ความความหวังจีวรนั้นได้ขาดไปการเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีการขาดความหวังไปที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วหลีกไปด้วยความหวังจีวรด้วยคิดว่าเราจะไม่กลับ พอไปถึงนอกสีมาแล้วก็เข้าไปใกล้ความหวังจีวรนั้นแต่จีวรนั้น ไม่ถูกตามความหวังแล้วคิดว่าเราจะให้ทำจีวรนี้ในที่นี้แล้วก็ให้ทำจีวรนั้นการเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีความสำเร็จเป็นที่สุด หนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วหลีกไปด้วยความหวังจีวรด้วยคิดว่าเราจะไม่กลับไป พอไปถึงนอกสีมาแล้วก็หลีกไปด้วยความหวังจีวรนั้น ได้จีวรนั้นไม่ถูกตามความหวังแล้วคิดว่าเราจะไม่ให้ทำจีวรนั้น การเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีการตกลงไปที่สุดหนึ่งภิกษุผู้กรานกฐินแล้วหลีกไปด้วยความหวังจีวร คิดว่าเราจะไม่กลับพอไปถึงนอกสีมาแล้วก็เข้าใกล้ความหวังจีวรนั้น ได้จีวรนั้นไม่ถูกต้องไม่ถูกตามความหวัง แล้วคิดว่าเราจะให้ทำจีวรนี้ในที่นี้ แล้วก็ให้ทำจีวรนั้นเมื่อทำจีวรนั้นอยู่จีวรนั้นได้หายไปการดอกกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีการหายไปเป็นที่สุดหนึ่ง ภิกษุผู้กรานกฐินแล้วหลีกไปด้วยความหวังจีวร คิดว่าเราจะไม่กลับไป พอไปถึงนอกสีมาแล้ว คิดว่าเราจะเข้าใกล้ความหวังจีวรนี้ในที่นี้ แล้วก็เข้าใกล้ความหวังจีวรนั้นแต่ความหวังจีวรนั้นขาดไป การดอกกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีการขาดความหวังเป็นที่สุดหนึ่ง ส่วนในต่อไปนี้ว่าด้วยภิกษุหลีกไปด้วยความหวังว่าจะได้จีวรแต่ไม่ได้คิดว่าจะกลับอาวาสของตนหรือไม่ พอไปถึงนอกสีมาแล้วก็ได้จีวรแล้วคิดว่า จึงได้จีวรแล้วคิดว่าเราจะให้ทำจีวรนี้ในที่นี้ เราจะไม่กลับไปแล้วก็ให้ทำจีวรนั้นการเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีการสำเร็จเป็นที่สุด พระภิกษุนั้นคิดว่าเราจะไม่ให้ทำจีวรนี้ทั้งเราจะไม่ได้เราจะไม่กลับการเดาะกฐินของภิกษุนั้น ชื่อว่ามีการตกลงเป็นที่สุด พระภิกษุนั้นคิดว่าเราจะให้ทำจีวรนี้ในที่นี้ ทั้งเราจะไม่กลับไปแล้วก็ให้ทำจีวรนั้นขณะที่ทำอยู่นั้นจีวรนั้นได้เสียไปหรือหายไปการเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีการหายไปเป็นที่สุด ถ้าภิกษุนั้นคิดว่าเราจะเข้าใกล้ความหวังจีวรนี้ในที่นี้ แล้วเราจะไม่กลับไปภิกษุนั้นก็เข้าใกล้ความหวังจีวรนั้นแต่ความหวังจีวรนั้นได้ขาดไป การเดาะกฐินของภิกษุนั้นชื่อว่ามีการขาดความหวังเป็นที่สุด อนาสโสรสกถังจบหมวดสิบหก แห่งความไม่ถูกตามความหวังเพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้